มันถ่ายทอดไปแล้วนะแม็กเนี่ย
ถ่ายทอดไปแล้วก็ปล่อยมันถ่ายทอดสิ
กำลังเชื่อมต่อ คุณกำลังถ่ายทอดสดอยู่อีวะโอ้ยเนาะ บันทึกไฮไลท์แชร์ ปิดไมโครโฟน อ๋อนี่เนาะ มา ทำอะไรอีก ไม่ต้องบันทึกเหรอ ไม่ต้องกดอะไรหรือไง มันบอกว่าบันทึกไฮไลท์ โอ้ยเนาะ เอาใครมาดูอีกเนาะนี่หนึ่งคน กดสองคน กดไลค์หนึ่งคน <laughs> เราไปดูตรงไหนมานะ ขอ โอ้ย มาดามขึ้นมาแล้ว โอ้ย จัก มีตัวหนังสือยังมันใจบ่ว่าจ้าเออีว่าปะ ปะเลดว่าทำอะไรไม่รู้ มีแต่ตัวหนังสือเต็มหน้าเลย เอา ฮัลโหล <laughs> เราได้ยินเสียงไหมเนี่ยมาดาม ได้ยินเสียงไหม แล้วแล้วแล้วเราจะไปปิดอันนี้ตรงไหนล่ะแม็กมันบอกบันทึกไม่กล้า อันนี้เดี๋ยวกลัวมัน เออ ฮัลโหล <laughs> ยายวันเอาอีกแล้ว ยายวันลองของแปลกอีกแล้วครับ โอ้ยเนาะลองของแปลกอีกแล้ว อยู่กับผักกับหญ้าอีกแล้วนี่เห็นมั้ยเนี่ย โอ้ บันทึกไฮไลท์แชร์ สามคนแล้วครับ เข้ามาสามคนแต่กดไลค์คนเดียวเดี๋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 ยว เดี๋ยว เข้ามาสามคนแต่กดไลค์คนเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกให้ ดูสามคนแต่กดไลค์คนเดียวไขไม่ได้กดเนาะ งั้นงั้นป๋าเลสกับใครเนี่ยไม่กดเนี่ยเข้ามาจอบจอบแล้วก็ออกไปเนี่ย โอ้ยตัวนี้ยังค้างตึงอยู่แม็กเอาลงได้ ทำอะไรป๋าเลสบอก ฮะ ถ้าปิดไลฟ์กดกากบาท อืม เออ รู้อยู่ นี่นี่นี่ไม่ไม่ตัวนี้มันค้างอยู่แม็ก เดี๋ยวดูเด้อเปิดกล้องดูก่อน นี่นี่นี่มาดามตัวนี้มันค้างอ่ะทำไงให้มันออกอ่ะ ไหนเนาะ
ตรงไหน
เห็นบ่ นี่นี่นี่คำว่าเนี่ย คำ คำว่าบันทึกแชร์
อะไรอ่ะ
คำว่าบันทึกแล้วก็
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปทำมันสิตอนนั้นตอนลงสิ
อันนี้ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ปล่อยมันไว้เออตอนลงค่อยทำ
เออ เออ ให้ให้มันอยู่เนี่ยนะ โอ้ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมมาดามพอแล้วก็มีคนกดไลค์ให้สี่คนอ่ะเมื่อกี้ไม่ยอมกดให้อ่ะ มันน่า <laughs> บอกให้ขึ้นให้ขึ้นแล้วก็ดูแล้วก็ไม่กดไลค์เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ตีไม่ไม่ เอ้ย ถ้าโป้งลงไม่มีใครอะมาดามนี่แหละ ถ้าจะปิดไลฟ์กากบาทครับผมเดี๋ยวเออลองสิปาเล็ดลองลองลองสิเดี๋ยวมันจะเข้าไปทุกไลฟ์ป่าเลยแล้วกดโป้งทุกอันเนี่ย มันดีเลยเขาบอก <laughs> เออก็ลองดูมาดามว่าลองขึ้นลองขึ้นก็ลองดู ดูมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วไหม อ่ะแม่แดงก็มาสวัสดีค่ะแม่แดงเนาะโอ้ยยายวันผีบ้าเอาอีกแล้วแม่แดง <laughs> ลองมันทุกอย่างเนี่ยเนาะ ฝนตกไหมแม่แดง
ง่ายง่ายกว่าไอ้ ง่ายกว่าอย่างอื่นอีกของกูด้วย
อืม อืม
แล้วก็ไม่เปลืองไม่ไม่เปลืองไฟไอ้ไม่เปลืองแบตเตอรี่ด้วยเด้อ
ยายวันดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าแม่แดงรอบสอง โดนโดนไฟบังคับรอบสองแล้วลองลองดู ลองดูนะ อ๋อคอมเมนต์มันไม่มีให้อ่านนะแม็กเราไปอ่านตรงไหนอ่ะ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นเรื่อยๆ
อืมแต่มันแต่มันหายไปเรื่อย
มันก็จะขึ้นแล้วก็อ่านตรงนั้นแหละ
ๆอืม
แล้วมันก็ขึ้น
อ่านหน้าจอนั่นแหละ
เออแต่มันก็แวบๆเข้าแวบๆหายเนาะแวบๆออก
ถ้ามีคนคอมเมนต์ใหม่มันก็จะขึ้น
อ๋อก็ถึงว่า ห้าโมงกว่าแล้วนะเนี่ยโอ้ขึ้นได้ยังไงเยาวัน ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดู พี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมอีกแล้วครับผม มืดตึ๊บใช่ไหม อัน
ลืมอะไรล่ะ ลืมอะไรล่ะเดี๋ยวคุณครูจะเอาไม้เรียวตีเด้คุณครูทั้งหลายคนนะเขียนขึ้น
เออ ออกอากาศนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโทรศัพท์อยู่ข้างหลังเนี่ยนะ เอ้ยเนาะ ใครเนี่ยแม่อะไรเนี่ยแม่แดง มองไม่เห็นหรอกเออแล้วไอ้ไอ้สามตัวนี่เขาเขาไว้ทำอะไรแม็ก มีว่าบันบันทึกไฮไลท์แล้วก็แชร์แล้วก็ปิดไมโครโฟนเนี่ย ไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
นั่งตรงนั้น ถ้าเราจะคุยกับคน นั่นแล้วก็ปิดไมโครโฟนลองปิดไมโครโฟนดูสิ
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีสายมีอะไรก็เราก็ปิดตัวนี้ใช่ไหม น่าจะ
มี
เนี่ย
เพลงเวลามีเสียงเพลงเข้าเห็นไหม เวลาที่เขาไลฟ์สดเวลามีเสียงเพลงเข้าเขาก็จะรีบปิดไมค์เลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้แม็กไม่เคยกดไงแม็กไม่เคยกดเลยมันไม่ขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นไลฟ์เสร็จแล้วจบแล้วก็ปิดลงไลฟ์แค่นั้นอย่างอื่นแม็กไม่เคยเล่นเลยเนี่ยทานมีอยู่
อืม ก็นั่นแหละก็ก็มันมีมีแชร์ด้วยไง
จำจำพวกไอ้แถวบ้านกกอกเขาทำไง เราเข้าไปดูบ้านกกอกหน่อย จะแชร์ไปคนอื่นไงยายบ้านที่ฉันจะแชร์เข้ากลุ่มไหนก็แชร์เข้าไหนลอง แชร์ไปดิ
อ๋อ
แชร์เข้ากลุ่มกกอกสิ
บ้านฉันหน้าฝนค่ะเดือนนี้กับเดือนหน้าค่ะโอ้บ้านแม่แดงกำลังหน้าฝน บ้านบ้านเยวันหน้าหนาว
ไม่ได้อยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่เบตงอยู่เบตง อยู่ภาคใต้
ลูกภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกก็สุภวงศ์ค่ะ สุภวงศ์กับเรคทิฟบอกหน่อย
อืม สุภวงศ์สุภวงศ์แฟมิลี่นะคะถ้าถ้ายายแดงกดเข้าไปก็จะเห็นใส่แว่นตาครึ่งเว่งอยู่นั่นแหละ ลูกภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ๋ออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีกแล้วเนาะแม่แดงเนาะ นี่นี่นี่มีบอลด่างด้วยนะมาดาม บอลด่าง <laughs> มันมาได้ยังไงไม่รู้นะบอลด่าง
แอบไปเอาสีทาแล้ว
บอ ไปขอของอันเนี้ยของมาดามมามันมันก็ไม่ด่างนะเอ้าพอมาอีกสองวันทำไมมาด่างล่ะ เออ ก็ยังแปลกอยู่เนี่ย เดี๋ยวดูดูลูกมันออกมานี่อีกตัวหนึ่งว่ามันจะด่างไหมเดี๋ยวก่อนดูก่อน
มันมาแดดนอยวัน
บอ
แดดบอก
บอมันหมอม่านบอหยางสักอันนะ โอ้ยไปทางได้ไง มันบ่ม่านเด้อแดดนะ เนี่ย มันจะไปม่านทางใดเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพอลูกมันออกนี่เด้อนี่นี่ลูกมันออกนี่เดี๋ยวพอมันจะดังเห็นก็ ถ้ามันดังเห็นก็วันนี้ถูกหวยแล้ว ฮัลโหลโอ้ยถ่ายหน้าเต็มเต็มเลย
มีเท่าไหร่พูดให้หมดเลย
เออ
มีเท่าไหร่พูดให้หมด
เฮ้ยเนาะ สนับสนุนกันแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
วัด
ฮะ
อ่าคุยอันไหนก็คุยสักทางสิเดี๋ยวเขาจะว่า
เออ เออเอาคุยทางนี้แหละ
เดี๋ยวเขาจะว่ายายวันคุยสักทางสิโทรศัพท์สองเครื่อง จะไลฟ์สดโทรศัพท์
อ๋อก็ก็คุยกับแม่แดงนี่แหละไม่มีใครหรอกอื่นก็มีแต่แม่แดง เนาะ พวกนั้นนอกนั้นก็คุยกันในไลน์อยู่นี่แหละ แม่ครับช่องสุภวงศ์แฟมิลี่แม่แดงแม่แดงเนี่ยภาษาอังกฤษนะเนาะเขียนภาษาไทยให้เขาด้วย เรดทิปบอกยาวไปเอ้า เรดทิปอย่างมาว่าเขาหมุนอีกมันอ่ะแม็กหมุนแต่กะ
ไม่หมุน
เอ้า เรดทิปทำไมมาบอกว่าหมุนหมุนหมุนอีกอะ นี่แสดงว่า
ไม่หมุน
แสดงว่าเป็นตัวป่วนแน่ๆเลยเมื่อกี้ก็ไปป่วนอยู่นู่นเนี่ยว่าหมุนหมุนหมุนว่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปเอาไม้ตีตูดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคลิปการการทำอันนี้ด้วยนะ เอฟ ซี กระทง เขามีกระทงวันที่สิบเก้าเชียงรายมีไหมแม็ก มีไหมเชียงราย <laughs> หัวเราะน้ำตาแตกมานั่นไหนเดี๋ยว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 
ไม่รู้ยังยังยังไม่
ก็ตรงตรงนั้นน่ะมันจะมีตรงนั้นทุกปีนะตรงสะพานนั่นนะ สะพานที่แม็กว่าจะไปขึ้นเรือน่ะตรงข้ามฟากน่ะมันจะมีตรงนั้นน่ะลอยกระทงอ่ะ นี่ก็จะไป เออ น่าจะมีเพราะมัน ปีที่แล้วก็มีนะมันน่าจะมีอยู่ อ่ะเจ็ดคนแล้วครับผู้ใดเนาะหกคนครับหายไปอีกหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับกับหกคนครับเมื่อกี้ขึ้นกี่โมงกี่ยามห้าโมงเนาะ เมื่อกี้ขึ้นสามโมง สามโมง โอ้ยเนาะโดนไฟ
สองช่องนะยายวัด
ฮะ หันมาทางนี้อืมก็เห็นสวนผัก ดูดูผักบุ้งมาดามโอ้ยโคตรสวยเลย ผักบุ้งผักคะน้า ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็พูดไปเมื่อกี้หมดแล้วเนาะ
ทดลองทดลองทดลองครบสิบห้านาทีแล้วก็ลงได้ทดลองเฉย
เออ ทดลอง เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันเท่าไหร่ไม่รู้ แกจำไม่ได้
ตรงหน้าจอมันจะมีบอกเวลาว่าเราคุยกี่นาทีแล้ว
อ๋อ มันขึ้น
ก็หัวมันก็บอกว่าดีว่ากี่นาที
มัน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 บอกว่าสิบสามจุดสองสามสองสี่ใช่ใช่อยู่มั้งสิบสามนาที
มึงได้สิบสามนาทีเอาให้มันได้ครึ่งชั่วโมง
ป๊าด
นะ
โดนบังคับอีกอะ
ผู้ใหญ่ถือไม้เรียวไว้รอแล้วนะ
จากสิบจากสิบห้าก็มาเป็นสามสิบ แค่ก็สิบห้านี่ยังจะกั้นใจอยู่แล้วเนี่ย
เออก็เอาสามสิบนั่นแหละ
พอครบ
ที่อยู่ไม่นับให้ก็สิบห้า
พอ พออ่าพอพอครบสามสิบแล้วก็เดี๋ยวจะดันไปเป็นเอาอยู่ให้ครบชั่วโมงเวลามันครึ่งแล้ว
<laughs> เออ ไหนก็มันมาครึ่งแล้วนะ อืม ไม่ได้
ยายวันเดี๋ยวเขาจะว่าเออ ยายวันเดี๋ยวเขาจะถามยายวันนะว่าเออยายวันขึ้นแบบไหนอะถึงขึ้นได้ด้วย
<laughs>
มีเสียงคนอื่นแทรกด้วยทำได้ยังไง
คนอื่น เออ คนอื่นคุยด้วยได้ใช่ไหม เออ น่ะ ขึ้นแบบไหนเนาะ
เออทำไมมีเสียงแทรกเออ
เออ
ทำยังไงอะยายวันเขาก็จะถาม
เอาก็เป็นการทดลอง
ก็ก็คือทดลองก็อยากรู้ว่าที่ที่แม็กว่าเวลามันจะอัปเดตให้มันมันเป็นยังไงไง
นั่นแหละขึ้นขึ้นชั่วโมงหนึ่งอะมันก็จะบอกว่าเป็นสิบชั่วโมงเลย
นั่น เอาอีกแล้ว แบต แบตเตอรี่มันไม่ไหวมาดาม มันเหลืออยู่สองขีด
ก็ชาร์จสิ ชาร์จสิ
โอ้ยหน้าบานกระด้งเลยเว้ย
ขาตั้งกล้องตั้งกล้องนะมีทำไมไม่เอามาใช้
ไม่ได้มาใช้หรอกมือถืออยู่เนี่ย
ชอบให้ดูนะชอบให้ดูนะ
ก็ ก็บอกว่าขั้นทดลองเนาะ
อยู่ก็มีหน้าเป็นโรคจิต
ก็บอกว่า ก็บอกว่าทดลองอีโมเมนต์บ่แม็ก ฮะ อืม
ตอนนี้มันเลยคำว่าทดลองแล้วตอนนี้มันกลายเป็นถ่ายทอดสดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหตาย ตายกูตาย ตายพอดีเลยถ่ายทอดสด พอแล้วมั้งมาสิบห้านาทีแล้วพอแล้ว
ถ้าพอก็กดกากบาทด้านบนได้เลย
เอากดละปึ๊บ
มันจะ
อืม
ปลาเล็กปลาเล็กไม่เลียวมาปลาเล็ก ไม่เลียวมาแผะตีเลยไม่เลียวไม่เลียว ไม่เลียวอยู่ไหน
กดแล้ว
กดแล้ว
มันจะถามว่า
คุณแน่ใจไหม
ปิดไลฟ์ใช่ไหมก็บอกว่าตกลง
อ่าตกลง เออ